สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพุธนะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับ วันนี้เลือกฟุตบอลฟินแลนด์ไวเขาลีกานะครับมาฝากแฟนๆกัน1คู่เป็นเกมระหว่าง HIFK เฮลซิงกินะครับเจอกับ Ilves นะครับ แฮนดิแคปเปิดไม้ทีมเยือนเป็นต่อนะครับ 0.75 ผลงานของทั้งคู่ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักนะครับเจ้าถิ่น HIFK เฮลซิงกินั้นแพ้มา4เกมติดแล้วนะครับนัดล่าสุดนั้นไปเยือนอูลูแพ้ไป1-4นะครับในขณะที่ Ilves เองเกมล่าสุดก็แพ้วาซ่าคาบ้าน2-3นะครับเจอกันวันนี้ต้องบอกว่าทีมเยือน Ilves ดูดีกว่านะครับฟอร์มนัดหลังสุดแม้ว่าพวกเขาจะชนะเกมเดียวก็ตามแต่ถ้าเทียบเกมรุกที่เด็ดที่ขาดก็ต้องบอกว่า Ilves นั้นเหนือกว่านะครับเจ้าถิ่นนั้นแพ้มา4เกมรวดแล้วนะครับเสียไป15ประตูถือว่าเกมรับไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ไม่มียูรูปูโร่ด้วยนะครับกองหลังที่ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับวันนี้แนวรุกมีไมเคิลคาบาเร่นะครับจับคู่กับ เอโรมัคคาเนนนะครับส่วน Ilves เองนะครับอย่างที่บอก4เกมหลังไม่ชนะใครเช่นเดียวกันนะครับเสมอ2แล้วก็แพ้2แต่ว่าเกมรุกดูดีกว่าเจ้าถิ่นนะครับวันนี้มีโอยวายุโคล่านะครับลงล่าตาข่ายกับอดัมลาสันนะครับแล้วก็อาเรียน เอ็นกูยูคัมนะครับวันนี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ทีมเยือน Ilves เป็นต่อ 0.75 ผมเชื่อว่า Ilves มีดีพอที่จะบุกมาเอาชนะ SIFK เฮลซิงกิได้ไม่ยากนะครับแฮนดิแคปอาจจะดูแพงนิดนึงแต่เชื่อว่าวันนี้ทีมเยือนน่าจะบุกมาเก็บ3คะแนนเต็มได้สำเร็จเชียร์ Ilves ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ